เมื่อเหล่าห้าพิทักษ์เกิดความว่างงานในวันสงกรานต์เขาจึงมารับงาน RoV Arena of Valor เป็นงานพิเศษ นำทัพโดยแพนด้าซูก้าหน้าร้อนนักรบมังกรแห่งชาว RoV สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาว RoV ไม่นับถือกันเพราะมันย่ำไม่โดนกับอีกสี่ผู้พิทักษ์ที่ตอนนี้ตกงานในเรื่องกังฟูแพนด้ามหาปลัยวันสงกรานต์เลื่อนฉายไม่มีกำหนดเนื่องจากแพนด้ากลิ้งตกน้ำตายกับทีมงานคุณภาพอย่างช่อง YouTube CHINZO ไปรับชมกันเลยดีกว่า Let's go ตอนนี้ผมซูก้าแพนด้าย่างกระหม่อมเข้ามาสู่ในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังตามหา โอ้ย อะไรผ่านหน้า ตอนนี้ผมอยู่ในป่าอะไรไม่รู้นะครับกำลังดักพุ่มรอตีอยู่นะครับตอนนี้ อาชีพผมเป็นพระเอกนะครับผมแพนด้าย่ำกระหม่อมตอนนี้ผมกำลังต่อสู้กับหินแดงอะไรไม่รู้อยู่นะครับณตอนนี้
เงียบ
โอ้นี่มันลิงป่านี่นาผมจะทำการเข้าไปทักทายลิงป่าสักหน่อยแบบชาว ROV ทุบกระหม่อม เอาเดี๋ยวนะครับทุกคนตอนนี้ผมแพนด้าตอนนี้ผมได้มาถึงแม่น้ำกลางนะครับพร้อมกับเจอ creep นะครับตอนนี้เออช่วยด้วยอย่าไปครับผมกำลังออกผจญภัยฟาร์ม
อุ้ยมันเยอะมาก
creep อยู่ตอนนี้ผมเจอกับตัวเรมดูฟ้าๆนะครับมันจะเป็นหินนะครับ เรียบร้อยไปนะครับ ช่วยแบเต้นสักนิดหน่อยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรผ่านหน้าเมื่อกี้อันแน่คือคุณจะไปแย่งแมลงปอผมได้ไงครับ มันคือแมงอะไรไม่รู้ แจคุณจะมาอิชอย่าครับคือผมเอานะครับรวมพลังห้าผู้ทักษ์ย่ำกระหม่อม เอาไงมันจะหนีเหรออุ้ยซามูไรมา ตัวใครตัวมันนะครับ เอ้ยสวัสดีเพื่อนเราล่ออะไรมาให้น่ะเอ้ยช่วยตัวใครตัวมันละแล้วผมทำอะไรลงไปเนี่ยอย่านะอย่ามายุ่งกับผมนะผมไม่ตายอู้มันฟิกเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะ เออมันมันโดนป้อมยิงตายแล้วเมื่อกี้มันทำอะไรลงไปของมัน ยำก็ พอมานะลูกตัวใครตัวมันนะงี้เนี่ยหลังจากเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งผมจึงได้ทำการเปิดช่องไอเทมเดี๋ยวนะของโรมมันอยู่กับตัวแปลกๆแต่ช่างเถอะครับที่นี่คือ RoV อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เฮ้ยจากวันนี้ฮาบูด้ากำลังกำลังจะเจออุบัติเหตุโอ้จุบย่ำกระหม่อมโอ้โอ้โอ้อย่านะอย่าอย่าอย่า อ๋อตายแบบนักรบมังกรแต่ในระหว่างที่ห้าพิทักษ์กำลังสู้กันอย่างดุเดือดได้มีผู้พิทักษ์คนหนึ่งแอบไปหลอย Dark Slayer นะครับแล้วตอนนี้เขาโดนซามูไรไล่ฆ่านะครับแต่วันนี้ผมเคยเห็นผู้พิทักษ์ทั้งหมดได้ตีมังกรผมจึงเข้าไปทำการลาดไม่ได้นั่นเองนะครับโอ้ my god มันเลยบจะมี fight นะครับตอนนี้นักรบมังกรอย่างผมพระเอกมาแล้วรอดูผมได้เลยนะครับจากวันนี้ผมจะพุ่งเข้าไปแล้วก็ทำการย่ำกระหม่อม เรียบร้อยครับหนึ่งศพผ่านไปนะครับจากวันนี้เฮ้ยสองหนึ่งเงินเลย คิดว่ามาโซจะอยู่กับนักรบมังกรพวกนี้โอ้ยมันอยู่ได้จริงแต่วันนี้ผมว่าต้องใช้ชั้นเชิงนิดนึงนะครับเก็บเลือดหลังป้อมก่อนเอาไงครับเฮ้ยคุณจะมาสู้กับนักรบมังกรอโปผมย่ำก็ ไม่มีไม่มีตอนนี้ เฮ้ยชั้นเชิงก่อนตอนนี้นะครับเอามาสองเข้ามาสองเหมือนกัน ขอไปยศเอ้ยโอ้ยเฮ้ยตั้งหลักนี่ตั้งหลักก่อน เดี๋ยวนี้เขากำลังจะหิว ย่ำกระหม่อมหนึ่งคิวศพตุบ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 สองคิวบอกเลยว่าท่านอโปยังไม่เอาจริง ยำกระหม่อม ทุบนี่เรียบร้อยนะครับ ที่จะมาสู้กับนักรบมังกรอ่ะมันยังเร็วไป มาครับมาทำการเข้าป่ากันสักหน่อยดีกว่ามาตีแดงกับชิวๆกันดีกว่านะครับตอนนี้ ผมเอ้ยเอ้ยจะเออ เออ ฮะ
แพนด้ามันโดนลาดครับทุกคนแพนด้ามันโดนลาด
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมบับแดงมันถึงหายไปนะโอ้นั่นมันสงครามนี่นะแพนด้าร้อนสงครามอย่างเรานี่มันต้องเข้าไปสู้สักหน่อยแล้วแต่แป๊บหนึ่งคีปมันยังไม่ตาย เฮ้ยพี่มาแล้วน้องจังหวะนี้จังหวะนี้เอาไง ผมว่าต้องทำการดักพุ่มไปดูดสมุนไพรนิดหน่อยพุ่มนี้แหละจับตาดูทุกคนจะย่ำก็เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรผ่านโอ้ นั่นมันแม่สาวน้อย อ้อยนี่มันแข็ง มันอะไรกัน เพื่อนยื้อไว้เพื่อนย่ำกระหม่อม อิชอิชอ๋ออ๋ออ๋ออย่าอย่าเข้ามานะผมแค่แพนด้าตัวเล็กตัวหนึ่งที่กลิ้งได้ทั่วแมปจังหวะนี้จะทุบและใช้ชั้นเชิงดิจิตอลทุบย่ำกระหม่อม เฮ้ยเพื่อนแข็งใจไว้เพื่อนนักรบมังกรมาช้าเสมอยับกระหม่อม เดี๋ยวมันรอดได้ไงกันอย่านะอย่าคิดจะมาสวนเชียวโอ้ยต่อไปนี้คงต้องฟาร์มยาวๆไว้ละมาล่ามังกรกันดีกว่าแต่ผมขอตัดเข้ารายการแป๊บหนึ่งนะครับตัดเข้ารายการพิเศษ นี่เพื่อนนายเรียกฉันมาทำไมอย่างนั้นเหรอไม่มีอะไรหรอกเพื่อนฉันแค่อยากจะถามว่านายเอา skin นั้นมาจากไหนนะหืม skin นี้น่ะเหรอ <laughs> ฉันน่ะไม่มีทางบอกนายหรอกนะโหเพื่อนบอกกันหน่อยสินะ นะเพื่อนได้ไหมเอ่ยนะนะนะโอ้ยถ้านายอยากรู้ขนาดนั้นแล้วก็ห้ามเอาไปบอกใครเด็ดขาดนะถือว่ารู้กันแค่เราสองคนว่า skin ที่ฉันใส่อยู่นี้เอามาจากกิจกรรมใหม่ RoV Valor Pass ซีซั่นที่ สี่สิบห้า เริ่มต้นเดือนหน้าต้อนรับเดือนเมษาด้วย skin สงกรานต์สุดจ้าบ skin ซินิเชียสุดเท่ skin แพนด้าสุดเวอร์แบบนี้เนี่ยสไตล์พักร้อนของนักรบมังกรเลยใช่ไหมล่ะเออเพื่อนคือ skin มันสวยมากนะแต่ว่าคูปองของฉันเหลือศูนย์นะสิคือฉันไม่รู้ว่าฉันจะเติมยังไงดีคูปองเงินฉันก็ไม่พออีกเนี่ย <laughs> นายเนี่ยไม่รู้อะไรซะแล้วล่ะนายอยากเติม RoV หรือหาคูปองให้ได้อย่างคุ้มค่าน่ะฉันมีความลับจะบอกอีกเรื่องหนึ่งนะเออความความลับอย่างนั้นเหรออย่าบอกนะว่ามันคือใช่แล้วล่ะสิ่งที่นายคิดอยู่นั่นน่ะมันก็คือ ผม CHINZO ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน ใครที่สนใจเติมเงินเกมคลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม RoV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ช่องเรามีส่วนลดมาให้ด้วยนะ เพียงแค่คุณใส่ Code CHINZO ศูนย์ศูนย์สอง ลงในเว็บนี้ และเรายังมีโปรโมชั่น Clever Point คูณ สอง ตลอดทั้งเดือนอีกด้วยถ้าคุณเติม RoV ได้ส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุ้มขนาดนี้ต้องจัดกันแล้วไหม เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay ร้านเติมเกมดีๆที่ CHINZO เลือกใช้ อ่าคือคุณลุงครับเงินผมมันขาดประมาณสิบบาทนะครับ ผมขอยืมได้ไหมเอ่ย โอ้โหโหสรุปฉันเพื่อนหรือเป็นลุงเนี่ย แต่ว่านายไม่จำเป็นต้องมายืมฉันหรอก เพราะว่าเพียงแค่นายใส่ Code CHINZO ศูนย์ศูนย์สอง เข้าไป นายก็จะได้ส่วนลดแบบจัดเต็ม คุ้มขนาดนี้ต้องไปเติมกันแล้วที่
Clever Pay
Clever Pay โอ้ยเมื่อกี้มันมีเด็กที่ไหนไม่รู้มาเรียกตัวฉันไป คนกำลังมันกับเกมอยู่เลยเฮ้ยชุบโอ้ยอะไรกันนะ จะโอ้ยยำกระหม่อมไม่โดน จะเอาโอเคหนึ่งสองโอ้โหโอ้โห มันจะเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้ย ท้องฟ้าสดใสวันนี้นี่มันช่างสวยงามจริงๆขอยัดย่ำกระหม่อมตายโอ้โห พลังแพนด้านี่มันแข็งแกร่งจริงๆเลยนะครับ เฮ้ย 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 มีไฟอยู่เลนบนหรือเปล่า อ๋อครับเหมือนจะมีผู้ทัพผมกำลังซอยป้อมอยู่นะครับ ผมก็ ดูนานเกินก็ไม่ดีไม่ออกไฟกันสักทีเนี่ยวันว่างๆของอโปกับเนื้อมังกรสดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะมาล่ามังกรทองอิช เอ้ยกว่าจะตายนะเราเนี่ยตายยากตายเย็นเหลือเกิน มา โอ้โหนักรบมังกรออกโลงนะครับตอนนี้พี่มาแล้วน้องย่ำกระหม่อม เรียบร้อยไปครับหนึ่งศพหนึ่งคิวนะครับเฮ้ยได้สองคิวเหรอ แต่เหมือนเมื่อกี้เราจะย่ำไม่โดนหรือเปล่าเราจะคิดไปเองแหละมั้ง เนี่ยนะวันสงกรานต์เราใกล้จะจบแล้วนะขอย่ำสักทีหนึ่งพี่ไม่ไหวแล้วน้องโอ้โอ้ยโอ้มันยิงเอื้ออโปหมดลมหายใจ และเกมก็จบลงกับนักรบมังกรที่หายตัวไปเออพี่ครับผมผมผมนอนอยู่นี่ครับพี่เออ
เกมจบลงอย่างสวยงามนะครับกับการจ้างนักรบมังกรมาถ่ายทำ โอ้ legendary สวยๆ สกอร์ก็เท่ๆสไตล์นักรบมังกรกับเหล่าห้าผู้พิทักษ์ค่าตัวนักรบมังกรในวันนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปอง
นี่ส่วนลดให้จาก หนึ่งพันแปดร้อย คูปองเหลือ ห้าร้อย คูปองแล้วเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็ม
เอาล่ะนะครับนั่นทีมงาน CHINZO ในวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ